สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เราก็ไปต่อกันด้วยสูตรนี้นะคะ ใช้หลักแสน ใช้หลักแสน รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักแสนนะคะ คูณหลักหน่วยล่างนะคะ หนึ่งคูณเก้านะคะ สูตรจะเป็นสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ หนึ่งคูณเก้านะคะ หนึ่งคูณเก้า ได้เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ส่วนอีกสูตรที่เรานำมาประกบคู่นะคะ ก็จะเป็นหลักหมื่น หลักหมื่นบวกศูนย์ หรือไม่ก็เริ่มต้นที่สองอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มต้นที่หลักหมื่นนะคะ ก็คือนับไปเลยค่ะ สอง แล้วก็สาม สี่นะคะ สองคูณศูนย์นะคะ ได้ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ หกนะคะ หลักหมื่นหก ก็นับไปเจ็ดนะคะ แล้วก็ แปด เก้าคูณหกนะคะ เก้าหกห้าสิบสี่ ตัดห้าออกใช้สี่นะคะ สี่ ห้า หกนะคะ หลักหมื่นสองนะคะ สอง แล้วก็นับไปสาม สี่นะคะ คู่นะคะ หนึ่งคูณสองนะคะหนึ่งคูณสองได้สอง นับไปสามแล้วก็ สี่นะคะ หลักหมื่นหกนะคะ หก เจ็ดแล้วก็แปด หลักหมื่นงวดนี้หลุดนะคะ ต่อมานะคะ สองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สองนับไปสามแล้วก็ สี่นะคะ หลักหมื่นเหมือนเดิมนะคะหก นับไปเจ็ดแล้วก็แปด คู่นะคะ ต่อมานะคะ สี่คูณเจ็ดนะคะ สี่คูณเจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปดนะคะตัดสองออกใช้แปด นับไปเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ หลักหมื่นนะคะเจ็ด เจ็ด นับไปแปดแล้วก็เก้านะคะ จับคู่ เจ็ดแปดนะคะ เก้าคูณหนึ่งนะคะเก้าคูณหนึ่งได้เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะแล้วก็ หลักหมื่นหลักหมื่นหนึ่งนะคะ หนึ่งนับไปสองแล้วก็สามนะคะ คู่นะคะ สามคูณหกนะคะสามคูณหกได้สิบแปดใช้แปดนะคะ แปด เก้าศูนย์ หลักหมื่นสองนะคะ สองสามแล้วก็ สี่นะคะ เจ็ดคูณหกนะคะเจ็ดหกสี่สิบสอง นับไปสามแล้วก็สี่นะคะ หลักหมื่นสอง นับไปสามแล้วก็สี่ คู่นะคะ เก้าคูณสี่นะคะ สามสิบหก ใช้หกนะคะ แล้วก็นับไปเจ็ด แปด หลักหมื่นสามนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ คู่นะคะ ต่อมาเลย เจ็ดคูณสามนะคะ ได้ยี่สิบเอ็ด ใช้หนึ่ง นับไปสอง แล้วก็สาม หลักหมื่นสี่นะคะ สี่นับไปห้า แล้วก็หก สูตรคำนวณง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก สองคู่นี้นะคะ คู่กันทั้งหมด หลุดแค่หนึ่งงวดนะคะ แต่ว่าเลขเด่นแสนคูณหลักหน่วยเนี่ยค่ะ ยังไม่หลุดนะคะ แต่ว่าหลักหมื่นเนี่ยมีหลุดไปงวดหนึ่งนะคะ แต่ว่าจับคู่เนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ดงวดนะคะ เข้าสิบงวดนะคะ ห้า ห้าคูณศูนย์นะคะ งวดนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็หลักหมื่นห้านะคะ ห้า หก แล้วก็เจ็ด จับคู่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้านะคะ หนึ่งหก ก็หนึ่งเจ็ด สองห้านะคะ สองหก แล้วก็ สองเจ็ดนะคะ จับคู่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เข้ามาทั้งหมดนะคะ สิบงวดนะคะ จับคู่มีหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เลขเด่นหลักแสน คูณหลักหน่วยล่างนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ แล้วก็ ส่วนอีกสูตรนะคะ หลักหมื่นก็คือหลุดหนึ่งงวดนะคะ จับคู่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ